มาดูการบำรุงผิวของผู้ชายที่ปูเป้ได้ทำให้ลูกค้ากันนะคะ เริ่มต้นเลยเราจะใช้ครีมล้างหน้าผสมน้ำมัน ละหุ่งไปนิดนึงนะคะเพื่อให้ผิวชุ่มชื้น หลังจากนั้นก็ใช้สครับครีมกำจัดผิวชั้นหนังกำพร้าออกนะคะ เราจะได้เตรียมผิว เตรียมรับครีมบำรุงให้ซึมสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้น ถ้าเราไม่เอาหนังชั้นกำพร้าออก หนังชั้นขี้ไคลนะคะ ผิวเราก็จะหนาขึ้น การทาครีมบำรุงก็จะไม่มีผลใดๆ เขาก็จะไม่ซึมเข้าไปในผิวของเราได้ดีเท่ากับเราเอาขัดผิวที่เสื่อมสภาพออกก่อน หลังจากนั้นให้เช็ดครีมสครับออก แล้วก็ใช้โทนเนอร์ทาครีมทาซีรั่มบำรุงปกตินะคะ